ตั้งแต่ราตรีที่ตรัสรู้ใช่ไหม และถ้อยคำก็ผิดไม่ได้บารมีทุกอย่างพร้อม นะ ดังนั้นด้วยความพร้อมตรงนี้ ท่านไม่มีความจำเป็นที่ต้องไป นั่งจำพระเจ้าพระองค์ก่อนละเพราะว่าพระเจ้าทุกพระองค์เนี่ยความรู้ในสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเท่ากัน นะ ก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้อง ใช้ปุเพนิวาสานุสติญาณเพื่อจะดูว่าพระเจ้าองค์นี้เคยพูดอะไรไว้แล้วก็จำเอามาพูดตัวท่านรู้เองได้ ในปัจจุบันนี้ อย่างนี้
เพราะวันนี้เรามีแม้กระทั่ง ภิกขุสงฆ์เราเนี่ยนะครับท่านก็ประกาศว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าเงื่อนไขอย่างเนี้ยนะครับมันกลายเป็นทำให้ญาติโยมเกิดความศรัทธาว่าโอ้ท่านกำลังบำเพ็ญตนเพื่อจะไปเป็นพระเจ้านะครับ
โยมก็ประกาศได้
ครับ
โยมก็ประกาศได้ทุกคนประกาศได้หมดน่ะ
ครับ ครับ
นะ เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องภิกขุประกาศเนี่ยใครก็ประกาศได้
ครับ
เพราะทุกคนคือสัตว์
ครับ
ในสังสารวัฏ
ครับแต่เจตนาในการประกาศไม่เหมือนกันเจตนาในการประกาศเนี่ยคือบางคนเนี่ยประกาศเพื่อจะไปเดินไปสู่ความหลุดพ้นแต่บางคนประกาศเพื่อให้เกิดนะครับความศรัทธาเลื่อมใสต่อตนซึ่งขณะนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ในสิ่งที่จะไป
นะ อืม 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 อืม
นะครับครับ
ใช่ และการมาอยู่ในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดเนี่ย พระองค์ก็สอนเพื่อหลุดพ้น นะ พระองค์ไม่ได้ชักชวนสอนให้ละไปเป็นพระเจ้าองค์หน้านะ แต่คำสอน ของการเป็นพระเจ้าองค์หน้าเนี่ยจะแฝงเอาไว้ นะสังเกตเอาเอง เช่นมรรคมีองค์8เนี่ยให้ผลไม่เว้นแม้แต่ความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อ๋ออยากเป็นผู้เจ้าใช่ไหมประพฤติมรรค8ไปสิ แล้วประพฤติมรรค8เนี่ย ยังไงก็ต้องได้เป็นอรหันต์ แต่ถ้าคุณมีปณิธานตั้งแต่ อดีตกาลนานไกลว่าจะเป็นผู้เจ้านะ คุณก็จะต่อยอดของคุณได้เอง และการต่อยอดของคุณเนี่ย คนปรารถนาณวันนี้ที่จะเป็นผู้เจ้าเนี่ยมากมายมหาศาล นะ แต่ต้องจบจากช่วงนี้ไป จนถึงมนุษย์อายุ10 ปี ฆ่ากันตายทั้งโลก แล้วมนุษย์พัฒนาขึ้นจนอายุ 80,000 ปีครั้งหนึ่ง พระเจ้าอีกพระองค์ถึงจะมาเกิด <coughs> ถ้าโยมปรารถนาเป็นผู้เจ้าวันนี้ นะ คนนี้ก็ปรารถนาเป็นผู้เจ้า นะ ไม่รู้ล่ะนะว่าใครจะได้ซึ่งอาจจะไม่ได้เพราะโอ้โห มันมากมายมหาศาลที่จะปรารถนาเยอะแยะไปหมด ใครจะรู้ว่าใครคือผู้เจ้าองค์หน้า แต่แน่ๆโยมต้องไปนรกอีกหลายล้านรอบ นะดังนั้นใครปรารถนาพระเจ้าคุณรับเลย นรกอีกหลายล้านรอบคุณทนไหวไหมล่ะ ใครอยากทนก็ทนไป รู้ธรรมะขนาดนี้อยากไปนรกต่อ ก็เอานะ เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่เป็นอริยบุคคลเนี่ย แล้วคุณจะรอคุณสมมุติคุณไม่ใช่พระเจ้าองค์หน้า หรือจะเป็นองค์หน้าก็ตาม โอ้โหก็ยังอีกหลายรอบเลยนะ ความเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ ท่านก็เกิดมาทุกภพเหมือนกันนะท่านก็บอกท่านเกิดมาทุกภพ ภพไหนที่ไม่เคยเกิดนี่แทบหาไม่ได้เลยนอกจากสุทธาวาส ยังไม่แต่โสดาบันเนี่ยยังไง ก็ไปผ่านนรกอีก แล้วเราจะไปผ่านทำอะไร นะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าก็ได้บอกสอนแล้ว และอยู่ในธรรมวินัยของพระองค์เราก็เอาหลุดพ้น เพราะความเป็นพระพุทธเจ้ากับความเป็น สาวกเนี่ยก็เสมอกัน ที่การหลุดพ้นหลุดพ้นก็เท่ากัน นะ
อย่างนี้กรณีนี้พระสูตรในพุทธวจนะเรามีไหมครับอย่างกรณีที่เมื่อก่อนเราได้ยินได้ฟังมาว่าการปรารถนาจะเป็นพระเจ้านะครับคิดแล้วก็ประกาศพระธรรมนะครับไปสู่กี่กัปกี่จนกระทั่งกี่อสงไขยอย่างนี้นะครับในพุทธวจนะเรามีไหมครับ
ก็ยังไม่เจอนะ
ไม่เจอใช่ไหมครับ ครับเพราะว่าเราเห็นว่าไปที่ไหนปุ๊บท่าน ปรารถนาจะเป็นพระเจ้าท่านประกาศท่านบำเพ็ญไปสู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยครับ ครับ20รู้สึกอสงไขยแสนกัปหรืออะไรเนี่ยครับที่บอกว่านี่คือการประกาศที่ไปสู่การที่เป็นผู้เจ้าบำเพ็ญมาไม่มีใช่ไหมครับ
ก็ปรุงเองอ่ะ
ครับ อันนี้ก็อยู่ในที่เราจะเจอเยอะๆนะไปวัดต่างๆเราก็จะได้ยินได้ฟังบ่อยๆ
ใครจะปรุงแต่งยังไงก็ปรุงแต่งไปก็แล้วแต่ศรัทธาใครจะเชื่อก็เชื่อ ก็ไม่ได้ว่ากันนะ นับถืออะไรก็นับถือไปสิแต่หลุดพ้นได้หรือเปล่านะ
ท่านอาจารย์ครับขอโอกาสนิดนึง คือเมื่อกี้ผมได้คำตอบแล้วฮะว่า ในพระสูตรตอนที่ปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าที่พระเจ้าเสด็จขึ้นไป แสดงธรรมให้กับเทวดาชั้นอรูปเนี่ยยังไม่เจอนะครับ แต่ส่วนในภพมนุษย์เนี่ยสมมติว่า มีบางคนเนี่ยเขาได้สมาธิถึงขั้น อากาสาเนี่ย อันนี้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่าไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยจะสอนไม่ได้ ก็ยังสอนได้อยู่
สอนได้เพราะเขาได้สดับจากมนุษย์ไง
ก็ ครับคือยังถึงแม้เพราะว่าตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเองก็ยังมีสัญญาและใจ ใช่ไหมครับเทวดาชั้นโทษขอโทษนะฮะคือมนุษย์ที่ได้สมาธิชั้นอากาสาก็ยังมีสัญญาและใจอยู่
ใช่ อากาสา ใช่
จนกระทั่งถึงอากิน ถึงจะหยุดอยู่แค่นั้น
ใช่
เพราะถ้าหลุดจากอากินไปแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นเนวสัญญากับสัญญาเวทินิโรธซึ่ง สัญญาและใจก็มีมั่งไม่มีมั่งใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นี่ผมก็จะถูกใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือต้องพูดแยกไปอีกระดับหนึ่งคืออีกสองสมาธิจะคุณสมบัติจะแยกไปพูดเดี่ยวๆเลยก็ขึ้นอยู่กับเหตุเขามีเหตุปัจจัยอะไร นะก็ต้องมาพิจารณาทีละเรื่อง เป็นเดี่ยวๆไปเลยสองอันนี้
ครับแต่ตัวในส่วนของผู้เจ้าของเราองค์ปัจจุบันเนี่ย ตอนที่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่าตอนที่ตรัสรู้เนี่ย ก็ฌานสี่
อืม
แล้วก็น้อมจิตไปยังปุเพนิวาสานุสติญาณ
อืม
จตุปปาตญาณแล้วก็อาสวัคยญาณคือได้วิชาสาม
อืม
ก็คือจบที่ฌานสี่แล้วก็ได้วิชาสาม
อืม
ไม่ได้ไปไกลถึงขั้นนั้นถึงเกินขึ้นไปถึงระดับ
อ่า อืม
ที่เหนือกว่าฌานสี่ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ
อืม ใช่
โอเคครับ
พระอาจารย์คะเป็นผู้ปฏิบัติใหม่อะค่ะอยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์พระอาจารย์ว่า
อืม
เวลานั่งสมาธิทำอย่างไรให้ถูกต้องหรือว่าการเดินจงกรม เวลาเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์จะต้องเดินยังไงถึงจะถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รวมถึงการศึกษาพุทธวจนะด้วยอะค่ะว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหนอะค่ะ
อืม อืม ก็เริ่มต้นจากการที่ฟังแล้วก็อ่าน ถ้าไม่ได้ฟังไม่ได้อ่านก็ เหมือนไม่ได้เสพครบอ่ะ นะอยากจะเสพครบคำพระศาสดาแต่ไม่เคยฟังไม่เคยอ่าน แล้วจะว่ามีการเสพครบได้ยังไง นั้นต้องมีการสดับก่อน แล้วก็เสพครบให้เยอะ ส่วนนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ นั่งตามปกติเดินตามปกติเหมือนมนุษย์ทั่วๆไป แต่ใจอย่าฟุ้งออกไป นะ ส่วนท่านั่งเนี่ยพระศาสดาก็จะแนะนำนิดนึงว่านั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่น มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว นี่ทำแค่นี้ นะและถ้าจิตมันเคลื่อนออกจากลมไปก็ให้ละนันทิคือความเพลิน อย่าปล่อยจิตให้เพลินไปกับอารมณ์ นะ อย่าปล่อยจิตให้ผูกติดไปกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ธรรมราคะธรรมนันทิ <coughs> ละแล้ว ไม่ใช่วิ่งไปรู้อารมณ์อื่นต่อ กลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักคือลมหายใจ หรือกายของเราหลักการทำแค่นี้ จะเดิน จะยืนจะนั่งจะนอน กายมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันใจจะทำแบบนี้ ใจเราจะตั้งอยู่ที่กายเดินก็เดินเอาใจอยู่ที่กายแล้วก็เดินไป นะ ไม่มี มาสร้างรูปแบบอะไรพระศาสดาก็ไม่มีมาสร้างรูปแบบว่าเดินเธอจะต้อง นะทำอย่างนั้นตะแคงขาเขย่งขา มายกขาอย่างนั้นเนี่ยไม่มี นะ ท่านบอกเดินรู้ว่าเดิน นั่งรู้ว่านั่ง ใช่ไหมเนี่ยยืนรู้ว่ายืน นะนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนแค่นี้พอละ จิตเคลื่อนปุ๊บดึงกลับมา รู้อยู่กับการเดินต่อ เนี่ยเราทำแค่เนี้ย แล้วก็สั่งสมสุตตะไปฟังให้มากอ่านให้มาก นะสุตตะเกื้อกูลต่อการเจริญอานาปานสติ ส่วนการชำนาญหรือไม่ชำนาญขึ้นอยู่กับ ของเก่าเรา เยอะไม่เยอะกุศลมูลหรืออกุศลมูลเยอะกว่ากัน แล้วก็ความเพียรณปัจจุบัน ในความเป็นมนุษย์เนี่ย เร่งฝีเท้าได้ นะโยมสามารถเร่งฝีเท้าจนถึงอรหันต์ได้เลยในภพมนุษย์ เป็นภพที่พัฒนาได้เร็วมาก ซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเนี่ยอยากมาเกิดในภพมนุษย์ ฉะนั้นภพมนุษย์จึงเป็นสุคติของเทวดา เทวดาตายแล้วปรารถนาจะเกิดเป็นมนุษย์ เพราะคุณสมบัติ3อย่างที่เหนือกว่าเทวดา การมีสติ นะ การมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเห็นไหม ตัวประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอดเนี่ย เป็นตัวที่เทวดาอยากได้ ถ้าเราแตะโสดาบันปุ๊บเนี่ย เราเร่งอีกนิดนึงเนี่ยเราได้ถึงอรหันต์เลย เฉือนกันที่ความเพียรละ แต่ภาพรวมคือเฉือนกันที่อินทรีย์ห้าศรัทธาโยมแค่ไหน วิริยะสติสมาธิปัญญา ห้าตัวนี้เครื่องวัดความเร็ว นะ ก็ค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบ รู้เส้นทางถูกแล้วว่าคำสอนของใครที่ถูกพระพุทธเจ้า นะ แล้วก็เสพครบแต่คำพระศาสดา อย่าไปฟังคนโน้นคนนี้ว่าคำผู้เจ้ายากยากก็ยากก็ไม่เป็นไรอยากจะรู้ว่ายากยังไงอ่ะ นะ ยากท้าทายดีนักอ่ะเนี่ยยากอยากจะรู้ซิยากไหม เข้าไปอ่านก็ไม่ได้เห็นยากอะไร นะ ส่วนใหญ่มีแต่คำขู่กันเฉยๆ นะถามว่าขู่อย่างนั้นแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ไหมมีแต่เสียประโยชน์ เป็นการไปดิสเครดิตคำศาสดาตัวเอง ไม่ให้คนอื่นเข้าไปเสพคบ เพราะดันไปบอกเขาว่ายากนะอย่าไปเสพคบนะ ยากนั่นเห็นไหม ดูถูกศาสดาตัวเองนะ จริงๆมันต้องเชียร์พระศาสดาเรามีคำสอนที่เลิศที่สุดเก่งที่สุดใครจะสอนเก่งกว่าศาสดาไม่มีแล้วจริงไหม เป็นธรรมะที่ต้องชวนกันเข้ามาดู ไม่ใช่อย่ามาดูอย่ามาดูอันนี้ธรรมะอันนี้อย่ามาดูเขามีแต่ว่าโอปนยิโกใช่ไหมเอหิปัสสิโกใช่ไหม ชวนกันเข้ามาดูนี่คือความถูกต้องที่ศาสดาก็ทรงสอนไว้ นั้นถ้าเราไปพูดตำหนิคำศาสดาเราเนี่ยจบเลยหมดท่าเลยใช่ไหม ไม่ได้ต้องช่วยกัน
ขอโทษอาจารย์มันมีเหตุครับอาจารย์เพราะว่าเราไปวัดเนี่ยเราก็เหมือนที่เราก็คิดว่าสงฆ์เนี่ยท่านรู้ธรรมใช่ไหมว่าเป็นธรรมะของพระศาสดา
อืม อืม
แต่ท่านก็จดจำมาจากไหนก็เราก็ไม่รู้จากครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือก็แล้วแต่
อืม
ท่านก็มาถ่ายทอดท่านถ่ายทอดท่านก็ถ่ายทอดไปมันก็ทำให้เราไม่เกิดปัญญาที่จะเข้าไปรู้เหมือนกับถ้าเกิดเป็นคำพระเจ้าอ๋อประโยคนี้มันสามารถเข้าใจได้สามารถนำไปปฏิบัติได้เห็นผลจริงแต่ว่าที่เราได้ยินมาตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่สามารถนำไปปฏิบัติให้เห็นผลจริงได้เราจึงมีชาวพุทธหลายๆคนที่เปลี่ยนศาสนาเพราะว่าอยู่ตอนที่ทุกข์ก็ไม่รู้ทุกข์จากอะไรจะหาทางแก้ดับทุกข์ในตัวเองก็ไม่มีมันก็เลยกลายเป็นปัญหาก็เลย
อืม อืม อืม
คิดว่ายากอย่างเงี้ยครับอาจารย์แต่ว่าไม่
อืม
เจอของจริงครับครับ
ใช่ เจอของปลอมแล้วของปลอมนั้นน่ะใช้ชื่อของพระพุทธเจ้าต่อ นะ เนี่ยเป็นอย่างนั้น นั้นจริงๆ มีตั้งแต่ ในสมัยก่อนโน้นเนี่ย นะก็ได้มี เรื่องพูดกันตรงนี้อยู่ เป็นระดับผู้ปกครองของประเทศเลยเนี่ย นะพูดเรื่องว่า คนเราเนี่ยชอบเอาคำตัวเองแล้วไปอ้างว่าเป็น พระพุทธเจ้าพูด นะ เขามีมานานแล้วนะ